สิ่งที่แม่บ้านไม่ยอมบอกคุณเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆสำหรับการทำความสะอาดห้องน้ำ 1. ทำอย่างไรคราบห้องน้ำถึงจะสะอาดหมดจดใส่น้ำยาล้างจานเบกกิ้งโซดาและน้ำสะอาดฉีดด้านในของโถส้วมแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดและยังสามารถดับกลิ่นและฆ่าเชื้อได้อีกด้วย 2. ท่อระบายน้ำในบ้านมีกลิ่นแปลกๆใส่ผงซักฟอกในปริมาณที่เหมาะสมลงในชามน้ำสะอาดไวน์ขาวและน้ำคนให้เข้ากันแล้วเทลงในท่อน้ำทิ้งเพื่อขจัดกลิ่นแปลกๆได้อย่างง่ายดายและกำจัดแมลงตัวเล็กๆที่บินอยู่ในห้องน้ำ 3. กระจกในห้องน้ำจะถูกเคลือบด้วยคราบขาวเช็ดเท่าไหร่ก็เช็ดไม่ออกก่อนอื่นเราเตรียมภาชนะที่ใช้แล้วทิ้งเทผงซักฟอกเล็กน้อยบีบยาสีฟันลงไปจากนั้นเทน้ำในปริมาณที่พอเหมาะคนให้เข้ากันจุ่มน้ำยาเช็ดก่อนแล้วจึงเช็ดคราบน้ำออกด้วยผ้าแห้งกระจกจะกลับมาใสมาก 4. มีราจำนวนมากขึ้นตามซอกหลืบของโถส้วมอย่าตกใจฉันจะสอนเคล็ดลับให้คุณเทเบกกิ้งโซดาลงบนคราบเกลี่ยให้ทั่วแล้วเทน้ำส้มสายชูปล่อยให้ทำปฏิกิริยาเป็นเวลา 5 นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดเพื่อให้ดูเหมือนใหม่ 5. เทเจลอาบน้ำน้ำยาซักผ้าน้ำสะอาดเบกกิ้งโซดาลงในถังน้ำชักโครกจากนั้นปิดฝาชักโครกทำความสะอาดแบบนี้แล้วห้องน้ำไม่มีกลิ่นมา1 เดือนรู้ยังจ๊ะ